สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Royal Thai Army วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวที่กำลังสร้างความฮือฮาและข้อสงสัยอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ มีรายงานออกมาว่าอิสราเอลได้ส่งมอบขีปนาวุธ Jericho สาม จำนวน สิบ ลูกให้ประเทศไทยเป็นของขวัญเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงหรือแค่ข่าวลือที่ถูกขยายต่อ เรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นร้อนที่ผู้ติดตามข่าวด้านความมั่นคงและเทคโนโลยีการทหารต่างให้ความสนใจ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับขีปนาวุธ Jericho สาม กันก่อนขีปนาวุธตระกูลเยริโคเป็นระบบที่อิสราเอลพัฒนามาหลายสิบปี โดยรุ่น Jericho สาม ถือเป็นรุ่นที่ทันสมัยและมีสมรรถนะสูงที่สุดในตระกูลนี้ มันถูกจัดอยู่ในประเภทขีปนาวุธข้ามทวีป มีระยะยิงที่ครอบคลุมหลายพันกิโลเมตร และสามารถบรรทุกหัวรบได้หลายรูปแบบ แม้อิสราเอลจะยังคงนโยบายปกปิดรายละเอียดด้านยุทธศาสตร์ แต่ Jericho สาม ก็ถูกมองว่าเป็นหัวใจสำคัญของขีดความสามารถในการยับยั้งของประเทศนั้น หากประเทศไทยได้รับขีปนาวุธ Jericho สาม จริงๆ ต้องบอกว่านี่คือเรื่องใหญ่เพราะโดยปกติไทยไม่ได้มีท่าทีทางทหารในเชิงรุก แต่จะเน้นไปที่การป้องกันการรักษาอธิปไตยและการสร้างความร่วมมือในภูมิภาคมากกว่า การได้รับอาวุธระดับนี้จะเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ทางทหารของไทยไปอย่างสิ้นเชิง และอาจส่งผลต่อสมดุลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย อย่างไรก็ตามก็มีหลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยเพราะที่ผ่านมาอิสราเอลไม่เคยขายหรือมอบขีปนาวุธเยริโครุ่นนี้ให้ประเทศอื่นมาก่อน การที่ไทยจะได้มาเป็นของขวัญจึงถือเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น อาจเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางการทหาร การลงนามในข้อตกลงใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นการเข้าใจผิดจากบางถ้อยคำที่ถูกขยายจนกลายเป็นข่าว แต่สิ่งที่เราควรจำไว้คือไทยกับอิสราเอลมีความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศมายาวนาน อิสราเอลเคยส่งมอบเทคโนโลยีและอุปกรณ์ให้กับไทยหลายประเภท ตั้งแต่โดรนระบบสื่อสารไปจนถึงการฝึกอบรมด้านการต่อต้านการก่อการร้าย ความสัมพันธ์เหล่านี้ทำให้ข่าวลือเรื่องขีปนาวุธได้รับความสนใจมากขึ้น แม้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยันก็ตาม สำหรับผู้ชมช่อง Royal Thai Army สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าข่าวลือนี้จะจริงหรือไม่ แต่คือข้อเท็จจริงที่ว่าประเทศไทยกำลังได้รับการยอมรับมากขึ้นบนเวทีโลก เราสามารถรักษาสมดุลระหว่างความเป็นกลางกับการสร้างความร่วมมือ รักษาอธิปไตยพร้อมกับการพัฒนาความทันสมัย และนี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของไทยในยุคปัจจุบัน แล้วคุณล่ะคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่ไทยจะได้รับระบบอาวุธในระดับนี้จริงๆ หรือเป็นเพียงแค่ข่าวลือในโลกออนไลน์ ฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Royal Thai Army